สายฝนที่เทกระหน่ำลงมาตั้งแต่เมื่อเช้า และลากยาวไปจนกระทั่งเกือบเย็น ทั่วท้องทุ่งบัดนี้เจิงนองไปด้วยน้ำ พอตะวันตกดินชาวบ้านที่เป็นผู้ชายหลายคน ต่างพากันสะพายค้องและฉมวกแทงปลา เดินออกไปทางท้องทุ่งเพื่อจับกบจับปลา ที่พากันออกมาเล่นน้ำฝน ทิดอ่ำกับทิดแช่มสองสหายเองก็เช่นกัน เขาสองคนกำลังเดินลัดเลาะไปตามชายทุ่งส่องหากบหาปลา เดินมาเกือบชั่วโมงแล้วเพิ่งจับกบได้แค่ตัวเดียวเอง วันนี้มันเป็นวันอะไรวะ หากินไม่ได้เลย ทิดอ่ำบ่นพึมพำอย่างหัวเสีย นั่นน่ะสิไอ้อ่ำ ทุกวันนี้พวกเราออกมาที่ไรไม่เคยที่จะพลาด ทิดแช่มเอ่ยเสริม แต่ทว่าในระหว่างนั้นที่เดินไป ทิดอ่ำก็หยุดชะงักส่องไฟจ่อลงไปที่พื้นดิน อะไรของเอ็งวะไอ้อ่ำรีบเดินต่อไปสิวะ ทิดแช่มเอ่ย เอ็งดูนั้นสิไอ้แช่ม ทิดอ่ำบอกพลางชี้มือไปทางที่ไฟของตนส่องไปทิดแช่มมองไปตามจุดที่ผู้เพื่อนชี้บอก ภาพที่เห็นนั้นก็ถึงกับเกิดความฉงนขึ้นมา เพราะตรงนั้นมันคือกองซากศพซากปลาที่ถูกทิ้งกองไว้หลายสิบตัว นั่นมันทำให้สองสหายต่างเกิดความสงสัย ใครกันว่ามาทำแบบนี้กบเขียดและปลาช่วงนี้ยิ่งหายากอยู่ด้วย ทิดอ่ำกล่าวพลางเดินเข้าไปดูซากสัตว์เหล่านั้น เมื่อเข้าไปถึงต่างยิ่งฉงนเข้าไปอีก จากที่หยิบซากพวกนั้นขึ้นมาตรวจดูก็พบว่า กบแต่ละตัวที่ตายนั้นเหมือนจะถูกดูดกินของเหลวภายในจนตาย เนื่องจากแต่ละตัวนั้นมันไม่มีเมือกหรือเลือดเลยด้วยความสงสัยทิดอ่ำจึงกราดไฟฉายไปที่รอบๆก็พบว่ามีรอยเท้ารอยหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปทิศหนองน้ำ สองสหายจึงชวนกันตามไปเพราะอยากรู้ว่าใครกันที่อุตริมาทำเช่นนี้ ทิดอ่ำกับทิดแช่มเดินตามรอยเท้ากระทั่งมาถึงหนองน้ำทั้งสองจึงได้กวาดสายตามองไปรอบๆทั่วหนองน้ำพลันนั้นสายตาก็ไปเจอเข้ากับแสงวูบวาบบางอย่างที่อยู่หลังพุ่มไม้ริมหนองน้ำ ห่างออกไปเบื้องหน้าไม่ไกลมากนัก สองสหายก้าวเดินตรงเข้าหาแสงไฟนั้นอย่างระมัดระวัง ยิ่งเดินเข้าไปทั้งสองยิ่งได้ยินเสียงบางอย่างดังแว่วมา มันเป็นเสียงจวบจวบคล้ายกับมีใครหรือตัวอะไรกำลังดูดกินบางอย่าง ทั้งสองเดินเข้าไปใกล้ยิ่งเห็นแสงวูบวาบสีส้มอมเขียวอย่างถนัดขึ้น กระทั่งพ้นจากพุ่มไม้เตี้ยๆที่บดบังทิดอ่ำกับทิดแช่มก็เจอเข้ากับร่างเงาตะคุ่มตะคุ่มของใครบางคน ที่กำลังนั่งหันหลังทำอะไรบางอย่างอยู่ นั่นใครวะไอ้อ่ำ ทิดแช่มเอ่ยกระซิบถาม ไม่รู้เหมือนกันวะ ทิดอ่ำตอบพลางขยับเท้าเดินเข้าไปใกล้ๆจากนั้นก็ร้องถามบุคคลปริศนาขึ้น เอ้ยนั่นใคร บุคคลปริศนาได้ยินก็หยุดชะงักกิริยาอาการที่กำลังกระทำอยู่ จากนั้นก็หันควับกลับมามองคนทั้งสองอย่างรวดเร็วผิดวิสัยมนุษย์ เท่านั้นเองสองสหายที่ปะเข้ากับใบหน้าบุคคลปริศนา ถึงแม้จะมองไม่ชัดนักเนื่องจากแสงสว่างที่ใบหน้าประเดี๋ยววูบประเดี๋ยววาบติดขึ้นมา แต่นั่นยังไม่เท่ากับดวงหน้าเหี่ยวย่นผิดมนุษย์ เห็นเข้าเช่นนั้นทั้งสองก็ต่างผวาร้องลั่นแทบจะพร้อมกัน ผีหลอก ทิดอ่ำกับทิดแช่ม ต่างคนต่างวิ่งอย่างสุดกำลัง ตะข้องที่ใส่กับฉมวกแทงปลาโยนทิ้งไปอย่างไม่ใยดี สิ่งเดียวที่ทั้งสองคิดตอนนี้คือการเอาตัวรอดจากที่นั่น ต่างพากันวิ่งสับตีนร้องแหกปากโวกเวกลั่นทุ่ง ชนิดไม่เหลียวหลังกลับเข้าหมู่บ้าน เสียงของมันทั้งสองทำเอาเหล่าชาวบ้านที่กำลังนอนหลับอุตุอยู่ในผ้าห่มบนเรือนต่างผวาตื่นเปิดประตูหน้าต่างออกมาดู เอ้ยอะไรกันในพวกนี้แหกปากกลางค่ำกลางคืนเจอผีมาหรือไงวะ เสียงผู้ใหญ่คำก้อนร้องขึ้นพลางสาวลงจากเรือนไปทางไอ้คนทั้งสองนั้นที่มันวิ่งตารีตาเหลือกมา เอาเฮ้ยไอ้อ่ำไอ้แช่มหนีอะไรกันมาวะเฮ้ย ผู้ใหญ่คำก้อนว่าพลางหันไปบอกชาวบ้านช่วยกันจับมันทั้งสองที่มีอาการสติหลุดไว้ นานโขทีเดียวกว่าจะจับคนทั้งสองให้สงบสติอารมณ์ได้ ทีนี้บอกมาได้หรือยังว่าเอ็งสองคนหนีอะไรกันมา ผู้ใหญ่คำก้อนเอ่ยถาม ทิดอ่ำที่พอตั้งสติได้ก็เล่าให้ฟังว่า พวกฉันเจอผีจากพ่อผู้ใหญ่ผีอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียดน่ากลัว มันกำลังนั่งจับกบจับปลากินที่ข้างหนองอีกอย่างนะพ่อผู้ใหญ่ไอ้ผีตัวนี้มันมีไฟออกมาจากจมูกอีกด้วย อ๋อเอ็งว่าอะไรนะไอ้อำ ผีมีไฟออกจากจมูกงั้นหรือ พวกเอ็งเจอผีโพงก็ให้แล้วล่ะ ชายชราชาวบ้านคนหนึ่งวัย80 เศษ ชื่อตาอินเอ่ยพูดขึ้น ทำเอาชาวบ้านหลายคนที่อยู่ตรงนั้นส่งเสียงฮือขึ้นแทบจะพร้อมๆกัน ผู้ใหญ่คำก้อนพยักหน้าเป็นเชิงครุ่นคิดแล้วหันกลับไปถามไอ้ทิดอ่ำและทิดแช่ม เอ็งสองคนเห็นหน้ามันชัดไหมแล้วรู้ไหมว่าหน้าตามันคล้ายๆกับใครในหมู่บ้านเรา สองสหายส่ายหน้า ผมดูหน้ามันไม่ชัดครับพ่อผู้ใหญ่ เห็นแวบแรกผมก็วิ่งกระเจิงกันที่นี่แหละ ว่าแต่ผมจะโดนมันมาฆ่าหรือเปล่าพ่อผู้ใหญ่ ทิดแช่มว่า คงไม่หรอกพวกเอ็งอย่าเพิ่งตื่นกลัวไปเลย เพราะถ้าเอ็งไม่ได้ทำอะไรผีโพงมันก็ไม่ตามมาทำอะไรเอ็งหรอก ผู้ใหญ่คำก้อนบอก ก่อนจะหันไปบอกให้ชาวบ้านแยกย้ายกันกลับบ้านกลับเรือนรวมถึงสองสหายนั้นด้วย เพราะยามนี้มันดึกมากแล้ว ชั่วโมงต่อมาณบ้านของทิดแช่ม ซึ่งในตอนนั้นหลังจากที่กลับมาถึงบ้านของตน เขาก็นอนขดตัว อาการหวาดผวาอยู่ใต้ผ้าห่มกับ ซึ่งทิดแช่มนั้นอยู่ตัวคนเดียวเนื่องจากพ่อแม่นั้นเสียไปหมดแล้ว ระหว่างที่นอนหวาดผวาอยู่นั้น ทิดแช่มต้องตกใจผวาสุดตัวดีดพึงขึ้นจากที่นอนเพราะมันมีเสียงดังคล้ายกับวัตถุบางอย่างพุ่งลอยแหวกอากาศข้ามหลังคาบ้านของเขาไป พร้อมกันนั้นก็ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าเดินไปรอบๆบ้าน ซ้ำยังมีเสียงเรียกชื่อของเขา ดังแว่วลอยมาเป็นระยะระยะ พลันนั้นเองทิดแช่มที่นั่งผวากอดเขาอยู่ในบ้านไม้ใต้ถุนเตี้ยนั้น ก็ผุดลุกขึ้นหมายจะเปิดหน้าต่างกระโดดหนีออกจากบ้านไปหาทิดอ่ำผู้เป็นสหาย ทว่าเมื่อเปิดหน้าต่างออกไปนั้นเขาก็ต้องผวาถอยหลังตาเหลือกตาลาน เมื่อภาพที่เห็นตรงหน้าต่างนั้นคือใบหน้าอันน่าเกลียดน่ากลัว ของอมนุษย์ที่มีแสงไฟออกจากโพรงจมูก โผล่หน้ามาประจันตรงหน้าต่างทิดแช่มผวาถอยหลังไปนั่งอ้าปากค้าง ไม่มีเสียงร้องอยู่ที่ผนังบ้านด้วยอาการตกใจ ก่อนจะช็อกตาตั้งและแน่นิ่งไปเพราะความกลัว รุ่งเช้าต่อมาทิดอ่ำที่รีบมาหาทิดแช่มแต่เช้าเพื่อจะชวนไปรดน้ำมนต์ที่วัด และขอของขลังจากหลวงพ่อเมื่อมาถึงบ้านของผู้เป็นสหายก็พบว่า บ้านมีแต่ความเงียบ ทิดอ่ำจึงเดินขึ้นไปบนเรือนแล้วร้องเรียกทิดแช่ม เฮ้ยไอ้แช่มเอ็งยังไม่ตื่นอีกหรอวะตะวันสายโด่งแล้วนะโว้ย สิ้นเสียงทิดอ่ำภายในบ้านของทิดแช่มก็มีแต่ความเงียบมันสร้างความฉงนให้เขายิ่งนัก เขาจึงร้องเรียกไปหลายครั้งก็ไม่มีเสียงตอบ ครั้นจะเปิดประตูเข้าไปดูก็พบว่ามันถูกล็อกจากด้านใน ทิดอ่ำเห็นท่าไม่ดีจึงกระแทกประตูไปหลายครั้งจนเปิดออก ภาพที่เห็นภายในเรือนไม้เล็กๆหลังนั้น ทำเอาทิดอ่ำผวาหงายหลังร้องตาเหลือก เมื่อพบเข้ากับศพทิดแช่มผู้เป็นสหายที่นอนตายอย่างอนาถ ช่วงท้องถูกฉีกเป็นแผลเวอะหวะอย่างน่าสยอง ทิดอ่ำร้องขึ้นสุดเสียงพร้อมกับวิ่งลงจากเรือนแหกปากไปทางบ้านผู้ใหญ่คำก้อนพร้อมกับแจ้งข่าวการตายของทิดแช่มให้แกทราบณบ้านของทิดแช่มคลาคล้ำไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่มาดูศพ ผู้ใหญ่คำก้อนเดินตามชายฉกรรจ์ที่หามศพทิดแช่มลงมาจากเรือน ด้วยหน้าตาด้วยสีหน้าบ่งบอกถึงความวิตก ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า เมื่อคืนไอ้แช่มมันคงเห็นหน้าไอ้ผีโพงชัดแน่ๆไม่อย่างนั้นมันคงไม่ตามมาฆ่าแบบนี้หรอก แล้วผมล่ะผู้ใหญ่มันจะตามมาฆ่าผมไหม ทิดอ่ำเอ่ยขึ้นด้วยอาการหน้าซีด ไม่หรอกถ้าเอ็งได้เห็นหน้ามันชัดๆแบบที่ไอ้แช่มมันเห็นป่านนี้เอ็งไม่ได้มายืนตรงนี้หรอกว่า เพราะว่าใครก็ตามที่เห็นหน้าไอ้ผีโพงไอ้ผีโพงมันจะต้องมาตามฆ่าเพราะว่าใครก็ตามที่เห็นหน้ามันแล้วภายใน3 วันผีโพงมันก็จะตายเว้นเสียแต่ว่ามันจะสามารถฆ่าคนที่เห็นหน้ามันตายได้เท่านั้นไอ้ผีโพงมันถึงจะมีชีวิตอยู่ต่อ ผู้ใหญ่คำก้อนบอก แล้วเราจะทำยังไงกันดีต่อล่ะผู้ใหญ่หมู่บ้านของเรามีผีโพงเกิดขึ้นแล้ว ลูกบ้านคนหนึ่งกล่าวโพล่งขึ้น ผู้ใหญ่คำก้อนพยักหน้าอย่างครุ่นคิด เรื่องนี้ข้าไม่ปล่อยแน่ข้าต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นใคร ว่าแล้วก็หันไปมองทางทิดอ่ำด้วยสายตาชนิดหนึ่ง ก่อนจะเอ่ยสั่งให้ชาวบ้านช่วยกันนำศพของทิดแช่มไปฝังไว้ที่ป่าช้าก่อนจัดการเรื่องผีโพงได้ค่อยขุดมันขึ้นมาเผาณบ้านผู้ใหญ่คำก้อนซึ่งตอนนี้ทิดอ่ำกับตาอินได้นั่งปรึกษาหารือกันว่าใครในหมู่บ้านที่เป็นผีโพงโดยให้ทิดอ่ำพยายามนึกให้ออกว่าหน้าตาของผีโพงตนนั้นหน้าตาละไม้คล้ายกับใคร แต่ทิดอ่ำก็ยืนยันอย่างเดียวว่าไม่รู้เพราะเขาเห็นหน้ามันไม่ชัดจริงๆ ตาอินที่นั่งครุ่นคิดอยู่นานก็เอ่ยขึ้นว่า ยังมีวิธีอีกหนึ่งนะผู้ใหญ่ วิธีไหนหรอตาอิน ผู้ใหญ่คำก้อนเหลือบมองอย่างสนใจ ก็ให้ไอ้อำไปป่าวประกาศว่าเห็นหน้าไอ้ผีโพงไงล่ะ ตาอินว่าประโยคนั้นทำเอาทิดอ่ำหน้าซีดไปชั่วขณะหนึ่ง ถ้าให้ผมไปพูดแบบนั้นผีโพงมันไม่ตามฆ่าผมหรือตาอิน ทิดอ่ำร้อง ไม่ต้องห่วงข้อนั้นหรอกไอ้อ่ำมันตามมาฆ่าเองแน่ ถึงแม้จะต้องเสี่ยงแต่ก็ต้องทำเพื่อล่อมันออกมาแล้วให้ผู้ใหญ่กับคนอื่นๆดักรอดูว่ามันเป็นใครไงล่ะ หรือว่าเองไม่อยากแก้แค้นให้กับไอ้แชมป์เพื่อนเองหรือวะ ตาอินบอก ทิดอ่ำทำหน้าครุ่นคิดอย่างวิตกอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตอบตกลงออกมา จากนั้นก็เริ่มทำตามแผน โดยที่ทิดอ่ำและชาวบ้านที่รู้แผน และไว้ใจได้ออกไปทำตามที่ตกลงกัน เพียงแค่ไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำข่าวที่ว่าทิดอ่ำเห็นหน้าผีโพงว่าเป็นใครก็ลือกระฉ่อนทั่วหมู่บ้านลามเข้าไปถึงยังวัด คืนนั้นพอตกค่ำยามเย็นทิดอ่ำก็ให้คนที่บ้านของตน ไปนอนที่บ้านผู้ใหญ่ ส่วนตนจะนอนอยู่ที่บ้านเพียงคนเดียว เพื่อว่าคืนนี้ไอ้ผีโพงมันตามมาจัดการเขาอย่างที่ว่าจริงๆส่วนผู้ใหญ่ทองก้อนและชาวบ้านที่ใจถึง ออกมารวมกันล่าผีโพง ก็กระจายตัวออกไปซุ่มอยู่ตามบ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่ใกล้ทิดอ่ำ สายฝนเริ่มโปรยลงมาปรอยๆแล้ว พร้อมกับสายลมเย็นที่โบกพัดมาเอื่อยๆ บรรยากาศทั่วทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในความเงียบสงัด ทิดอำนอนตัวสั่นกอดปืนแก๊ปอยู่ใต้ผ้าห่ม หูคอยเงี่ยฟังสิ่งผิดปกติที่เข้ามาใกล้ตัวเรือน บางครั้งหมาอีดำที่นอนอยู่ใต้ถุน มันขยับตัวครางงิงงิงตามประสามันก็เล่นเอาทิดอำผวาอยู่บ่อยครั้ง จากหัวค่ำล่วงไปจนจะเข้ายามดึก ทุกอย่างยังอยู่ในเหตุการณ์ปกติ ชาวบ้านหลายคนในคณะล่าผีโพงก็เกิดอาการง่วงเหงาหาวนอน บางก็ทำท่าจะถอดใจ แต่แล้วในจังหวะนั้นหมาอีดำที่นอนอยู่ใต้ถุนเรือนของทิดอำ มันก็ทะลึ่งลุกพรวดออกจากใต้ถุนวิ่งปรือหายไปในความมืดที่ไหนก็ไม่รู้ราวกับว่ามันตกใจกลัวอะไรบางอย่าง ชาวบ้านที่แอบซุ่มดูอยู่นั้นต่างรีบสะบัดหน้าไล่ความง่วงออกไปแล้วเพ่งสายตามองไปยังรอบๆทิศเพื่อสิ่งแปลกปลอมหรือบุคคลใดๆก็ตามที่โผล่มาพร้อมกับแสงไฟที่ปลายจมูก อีกด้านในความมืดห่างออกไปจากเรือนทิดอ่ำ จุดที่ติดกับชายป่าตรงนั้นก็ปรากฏเงาทะมึนมืดความสูงขนาดเท่าคนเดินดุมๆฝ่าความมืดมาทางเรือนของทิดอ่ำ ภายใต้ความมืดมิดนั้นดวงหน้าของบุคคลปริศนาบังเกิดแสงสว่างวูบวาบขึ้น แล้วก็หรี่ลงเป็นจังหวะ จนเมื่อบุคคลปริศนานั้นเข้ามาใกล้จนถึงระยะที่มองเห็นได้ ทุกคนที่แอบซุ่มดูอยู่รวมถึงผู้ใหญ่กำก้อนกับตาอินต่างมองสายตาไปยังร่างบุคคลปริศนา ที่มีดวงไฟประดับอยู่ใบหน้า นั่นละผีโพง ตาอินพึมพำด้วยน้ำเสียงอันแหบแห้ง ผีโพงตนนั้นค่อยๆเดินย่องลัดเลาะมา กระทั่งจนถึงเรือนของทิดอ่ำ ร่างที่มีไฟอยู่ปลายจมูกนั้นเดินค่อมตัวลัดเรียบไปตามแนวเสาเรือนในมือของอมนุษย์นามว่าผีโพงนั้นถือบางอย่างอยู่ มันถืออะไร ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยออกมาอย่างแผ่วเบา นั่นมันก้านกล้วยมันจะโยนข้ามบ้านไอ้ทิดอำ เร็วเข้าช่วยกันอย่าให้มันโยนข้ามบ้านไอ้ทิดอำเด็ดขาด ตาอินเอ่ยขึ้น เท่านั้นเองผู้ใหญ่คำก้อนก็เปิดหน้าต่างบานหลังที่พวกแกแอบอยู่ออกไปแล้วก็ตวัดปืนขึ้นเล็งไปจับที่ร่างนั้น ครั้นแล้วก็เหนี่ยวไกลั่นออกไป ปัง กระสุนปืนลูกที่บรรจุลูกปลาย9 เม็ดพุ่งออกจากปากลำกล้องอัดเข้ากลางหลังของไอ้ผีโพงอย่างจัง ส่งผลให้มันล้มคว่ำไปข้างหน้า เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นมันก็ลุกพรวดขึ้นมามองทางที่กระสุนปืนพุ่งมาใส่มัน ผู้ใหญ่คำก้อนรีบก้มตัวหลบก่อนที่มันจะเห็นหน้า รีบหลบไปแนวสายตามองผ่านไม้กระดานฝาเรือน แกก็ตั้งตาเบิกโพลงไปพร้อมๆกับคนอื่นๆเมื่อเห็นประจักษ์ชัดตาว่าใบหน้าของผีโพงนั้นคือใคร ตาเฒ่าจัน ผู้ใหญ่คำก้อนอุทานออกมา และนั่นเองจึงทำให้ความคิดหนึ่งของผู้ใหญ่คำก้อน นึกย้อนขึ้นมาได้ ตาจันตาเฒ่าที่เมื่อครั้งอดีตเคยเป็นหมอยาสมุนไพรนักเล่นว่านและอาคม พอแก่เฒ่าก็วางมือลง แต่สิ่งหนึ่งที่แกยังคงทำอยู่คือการเลี้ยงว่านและหนึ่งในว่านเหล่านั้น คงจะมีว่านโพงหรือว่านผีโพงอยู่ด้วยเป็นแน่ เมื่อว่านแก่วิชาจึงถอดวิญญาณเจ้าของออกไปหากิน ผีโพงตนนั้นหันมองมาทางบ้านที่พวกผู้ใหญ่คำก้อนหลบอยู่ พลางชะเง้อมองหาผู้ที่ยิงมัน ด้านหนึ่งทิดอำที่ตั้งสติได้ หลังจากเสียงปืนสงบลงก็มองลอดรอยแตกแยกของฝากระดานออกไป เห็นเงาร่างๆหนึ่งยืนหันให้ เห็นแวบแรกก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือผีโพง ทิดอ่ำที่ตอนนี้เริ่มเดือดดาลเพราะความโกรธ ที่มันฆ่าทิดแช่มสหายของเขา จึงลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างแล้วตวัดปืนแก๊ปเล็งไปทางผีร้าย ครั้นแล้วก็เหนี่ยวไกลั่นออกไปทันที ปั้ง เสียงทุ้มของปืนแก๊ปดังสนั่นพร้อมกับควันปืนสีขาวพวยพุ่งออกมาร่างผีโพงสะดุ้งเพียงเล็กน้อยก่อนจะหันควับมาทางทิดอ่ำและนั่นเองครั้งแรกที่ทิดอ่ำเห็นหน้าผีโพงได้อย่างถนัดชัดตา ตาจัน ทิดอ่ำอุทานออกมาอย่างแผ่วเบา และแวบหนึ่งความจำหนึ่งที่เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าต่อๆกันมาว่า ถ้าอยากให้ผีโพงตายให้ร้องเรียกชื่อมันดังๆเท่านั้นแหละทิดอ่ำก็ตะโกนสุดเสียง ตาจันเป็นผีโพง สิ้นประโยคผีโพงตนนั้นก็ร้องขึ้นอย่างเดือดดาลก่อนจะวิ่งหลบหายไปในความมืดของแนวป่าอย่างทิศที่มันวิ่งมา ทิดอ่ำหมายจะกระโดดเรือนวิ่งตามแต่ผู้ใหญ่คำก้อนกับตาอินร้องห้ามไว้เสียก่อน ไอ้อ่ำอย่าตาม ทำไมล่ะผู้ใหญ่ ตามไปจัดการมันเลยไม่ดีกว่าเหรอ ทิดอ่ำร้องบอก ตามมันไปตอนนี้มีแต่จะเอาตัวไปตายเท่านั้นแล้วไอ้อ่ำ รอดูพรุ่งนี้เช้า เองได้ร้องเรียกชื่อมันแล้ว ยังไงมันก็ต้องตายก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแน่นอน ตาอินร้องบอก หลังจากเหตุการณ์ระทึกผ่านไปเหล่าชาวคณะล่าผีโพงไม่มีใครกล้าแยกย้ายกันกลับเลยแม้แต่คนเดียวเพราะกลัวผีโพงไปดักเล่นงานที่บ้านจึงพากันลงมานั่งก่อไฟรวมกันที่หน้าเรือนของทิดอำ เม็ดฝนที่โปรยลงมานั้นเริ่มแรงขึ้นในช่วงดึก แต่กระนั้นไม่มีใครกล้าหลบไปที่ไหน กระทั่งรุ่งเช้าตะวันขึ้น เม็ดฝนเริ่มซาลงแล้วผู้ใหญ่คำก้อนกับคณะต่างพากันเร่งสาวเท้าไปที่บ้านของตาจันที่ปลูกอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปทางชายป่าทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้าน เมื่อไปถึงเรือนของตาจันบรรยากาศภายในบริเวณของบ้านตาจันนั้นเต็มไปด้วยเหล่าบรรดาต้นว่านหลายชนิด แต่มันมีอยู่ว่านอยู่กลุ่มหนึ่งที่สะดุดตาที่สุดคือ ต้นที่มีลักษณะเป็นไม้พุ่มเตี้ยใบคล้ายกับใบบัวมีสีเขียวแกมน้ำเงิน ท้องใบนั้นมีสีแดงคล้ายเลือดสด และหนึ่งในนั้นอยู่ในสภาพเหี่ยวเฉาผิดแผกจากต้นอื่นๆว่านโพง ตาอินเอ่ยขึ้น ว่านโพงเป็นแบบนี้เหรอตาอิน ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยถาม ใช่นี่แหละว่านโพงไอ้ต้นที่เหี่ยวตายนั้นมันคงจะแก่จนมีอาถรรพ์เข้าร่างของตาจัน พอมีใครรู้ว่ามันเป็นใคร แล้วเรียกชื่อมันมันจึงตาย ตาอินว่า งั้นก็แสดงว่าตอนนี้ตาจันตายแล้วสินะ ทิดอ่ำโพลงขึ้น ตาอินตอบสั้นๆ จากนั้นก็มุ่งตรงขึ้นไปบนเรือนไม้หลังเตี้ยๆของตาจัน เมื่อขึ้นไปแล้วผู้ใหญ่คำก้อนก็ค่อยๆเปิดแง้มประตูเรือนออกอย่างช้าๆเมื่อประตูเปิดอ้าออกจนสุดเท่านั้นแหละ กลิ่นอับๆภายในเรือนหลังน้อยก็โชยออกมา และนั่น คนทั้งหมดก็เห็นร่างอันผอมเกร็งนอนเหยียดยาวอยู่ในเรือนไม้หลังน้อย ผู้ใหญ่คำก้อนเป็นคนแรกที่เข้าไปตรวจดูศพของตาจันที่นอนเปลือยท่อนบนมีร่องรอยช้ำเป็นจ้ำแดงหลายแห่ง นั่นเองมันเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าตาจันนั้นเป็นผีโพงจริงๆเอายังไงกันต่อดีละผู้ใหญ่ ทิดอ่ำเอ่ยขึ้น ก็ต้องช่วยกันเอาศพตาจันไปเผาละว่า ผู้ใหญ่คำก้อนตอบ แล้วว่านผีโพงพวกนั้นล่ะ จะจัดขุดขึ้นมาเผาทิ้งเลยไหมผู้ใหญ่ ผมจะได้ขุดตอนนี้เลย ลูกบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ตาอินได้ยินเช่นนั้นก็ร้องห้ามไว้ก่อน เอ้ยเอ้ยขุดมั่วๆไม่ได้นะเว้ยว่านเหล่านี้มันมีอาถรรพ์ คืนขุดแบบไม่ทำพิธีได้ฉิบหายกันหมดแน่ แล้วจะทำยังไงกันล่ะตาอิน เรื่องนี้ข้าจัดการเอง เองวิ่งไปขอน้ำมนต์ที่วัดหมาเยอะๆนะ สิ้นคำบอกของตาอินลูกบ้านคนนั้นก็วิ่งปรือไปที่วัดตามคำสั่งส่วนด้านนี้ก็ค่อยช่วยกันจัดการเรื่องศพของตาจันและแจ้งข่าวให้ชาวบ้านทุกคนได้รับรู้ ชั่วโมงต่อมาหลังจากที่จัดการเรื่องศพของตาจันแล้ว ตาอินก็เริ่มทำพิธีขุดว่านโดยอันดับแรกนั้น ทำพิธีเสกน้ำมนต์ประพรมไปทั่วโคนต้นว่านทุกต้น จากนั้นตาอินก็ใช้มือตบดินที่ใกล้กอว่านแล้วว่าคาถาเรียก โอมคุกลุกกูจะปลุกพญาว่านให้ลุกก็ลุกกูจะปลุกพญาว่านให้ตื่นก็ตื่นพญาว่านหนีไปทางอื่นให้แล่นมาหากูทีเนอมาหอดแล้วก็ฟ้าตื่นโอมมาสะอายับคงทน ตาอินต้องร่ายคาถาบทนั้นปลุกว่านจนครบทุกต้น และนานโขเกือบค่ำทีเดียวกว่าจะครบ เพราะว่านที่ตาจันปลูกไว้นั้นเยอะมาก เมื่อกระทำการปลูกว่านจนเสร็จแล้วตาอินก็ให้ชาวบ้านลงมือขุดขึ้นมาในทันทีโดยย้ำว่าห้ามใครมาแอบเก็บว่านเหล่านี้ไปเด็ดขาดโดยเฉพาะว่านผีโพงที่มีอาถรรพ์ กระทั่งจวนค่ำทีเดียวการขุดว่านทุกต้นจึงสำเร็จลุล่วง แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะต้องทำพิธีเผาต่ออีกซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายเข่งที่บรรจุว่านถูกนำไปที่ป่าช้าและเช่นเดิมตาอินก็เป็นคนที่ต้องทำพิธี สวดถอนอาถรรพ์และกระทำการเผาไปพร้อมกับร่างของตาจันในค่ำคืนวันนั้น ต่อไปนี้หมู่บ้านพวกเราคงไม่มีผีร้ายอีกแล้ว ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้นขณะยืนมองแสงไฟกำลังแลบเลีย และหลังจากที่ทุกอย่างมอดไหม้ไปหมดแล้วชาวบ้านก็ต่างแยกย้ายกลับเรือนใครเรือนมัน แต่ชาวบ้านที่นี่หารู้ไหมว่าแต่ละมุมของที่ดินในเขตรั้วของบ้านทุกหลังคาเรือนนั้น ในมุมที่ไม่มีใครได้สังเกตมีพืชพุ่มเตี้ยใบคล้ายกับใบบัวสีเขียวแกมน้ำเงิน กำลังชูโบกสะพัดต้องกับสายลมและแสงจันทร์อยู่ เมื่อตกดึกชาวบ้านต่างอยู่ในห้วงนิทรา พืชเหล่านั้นก็เกิดการเรืองแสงขึ้น พร้อมด้วยควันสีขาวพวยพุ่งออก และบังเกิดเงาประหลาดหลายสิบ พร้อมกับมีแสงไฟวูบวาบไปทั่วท้องทุ่ง ทั้งหมดนี้มันเป็นฝีมือของตาจันที่แอบเอาว่านผีโพงไปปลูกในที่ดินของชาวบ้านทุกหลังคาเรือนตั้งแต่คืนที่สองเกลือทิดอ่ำกับทิดแช่มไปเจอแกในร่างผีโพงในคืนนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด